ฉันว่าเธอกลับบ้านนอกของเธอไปเถอะนะ อย่าเสียเวลาเลย เพราะที่นี่เขาคงไม่รับเธอหรอก
นี่หนูพูดแรงไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ถึงเป็นเพื่อนกันก็ไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ
คอยดูเถอะ พวกเธอจะตกงาน
Lovely Kids Thailand
ลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นลูกชิ้นทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดลองมาชิมแล้วจะติดใจจ้าไม้ละ10 บาทเลยจ้าร้อนๆ
สวัสดีค่ะคุณป้า ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่บริษัท LKT หรือเปล่าคะ
ใช่จ้าแล้วหนูมาสมัครงานเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เขาให้ขายของหน้าบริษัทด้วยเหรอคะ
จ้าป้าขายตั้งแต่บริษัทเปิดใหม่ๆท่านประธานเขาใจดี
หูยดีเลยค่ะ หนูมาสมัครตำแหน่งเลขาที่นี่ ถ้าหนูได้รับคัดเลือกหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้จ้า
น่ากินจังเลยนะคะเนี่ยงั้นหนูเอาอย่างละไม้แล้วกันค่ะ
อืม เอาได้ได้ได้เดี๋ยวป้าทำให้ขอบคุณนะ
ป้าครับ ผมเอาเหมือนเดิมเลยครับ
ได้เลยจ้า
ขอบคุณครับ
อืม
ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณมาสมัครงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ตำแหน่งเลขานะคะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงมาสมัครที่นี่ล่ะครับ
อ๋อ พอที่นี่ดูแลพนักงานดีแล้วก็สวัสดิการดีด้วยค่ะ และอีกอย่างฉันก็อยากทำงานที่บริษัทนี้มานานแล้วค่ะ เห็นเปิดรับฉันก็เลยรีบมา
อืม ครับ
ลมจะแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย หัวฉันฟูหมด นี่ฉันมาผิดที่เปล่าเนี่ย บริษัทก็ตั้งใหญ่โต ทำไมมีร้านลูกชิ้นมาขายหน้าบริษัทกลิ่นน้ำมันตลบอบอวนไปหมด
เออหนูจะมาทำอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันจะมาทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน ป้ายุ่งอะไรด้วย
ขอโทษจ้า
ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย เฟิร์น
คะ
ใช่เธอจริงๆด้วย
เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ
แหมแค่4-5 ปีทำมาเป็นจำกันไม่ได้ ฉันบีมไง
บีม เธอจริงๆด้วย
แหม ฉันไม่คิดเลยนะว่าเด็กบ้านนอกขี้อายอย่างเธอจะกล้าเข้ามาทำงานในเมืองด้วย
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างแหละบีม ฉันคงไม่ย่ำอยู่กับที่หรอก
พัฒนา ฉันว่าเธอกลับบ้านนอกของเธอไปเถอะนะอย่าเสียเวลาเลยเพราะที่นี่เขาคงไม่รับเธอหรอก
ทำไมล่ะบีม คนบ้านนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานในเมืองเลยเหรอ
มีสิ แต่ไม่ใช่คนกระจอกแบบเธอ
นี่หนูพูดแรงไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ถึงเป็นเพื่อนกันก็ไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ
แล้วพวกเธอมายุ่งอะไรด้วยเป็นรปภ.ก็อยู่ส่วนรปภ.เป็นแม่ค้าก็อยู่ส่วนแม่ค้าไปสิ
แต่หนูพูดแบบนี้ก็ดูถูกกันเกินไปนะถือว่าไม่ให้เกียรติกันเลย
ป้านี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย ระวังเถอะจะไม่มีที่ทำมาหากิน
แล้วทำไมป้าเขาจะไม่มีที่ทำมาหากินล่ะครับ ป้าเขาอยู่ที่นี่มาก่อนคุณอีกนะครับ
มาก่อนมาหลังฉันก็ไม่สนหรอกถ้าฉันได้เป็นเลขาท่านประธานที่นี่คอยดูเถอะพวกเธอจะตกงาน
บีม เขาขายของของเขาอยู่ดีๆ เธอจะไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะ
เธอก็เหมือนกัน ถ้าเธอจะมาสมัครตำแหน่งเดียวกับฉัน กลับบ้านไปดีกว่า เพราะเรา มันคนละชั้นกัน
ป้าไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างหนูจะมีเพื่อนแบบนี้ด้วย
นั่นน่ะสิครับ
หนูต้องขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะคุณป้า ขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรจ้าหนูรีบขึ้นไปสัมภาษณ์เถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะ คุณป้า
บริษัทตั้งใหญ่โตไม่มีใครมาต้อนรับเลยหรือไง เสียเวลาจริงๆ สวัสดี ฉันก็นึกว่าท่านประธานยังไม่ใส่หัวกลับบ้านนอกอีกเหรอ
ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลย จะรีบกลับได้ยังไงล่ะ
หรือว่าไม่มีค่ารถกลับบ้าน อ่ะเอาไป ถือว่าทำบุญทำทาน
จะให้เขารีบกลับไปทำไมล่ะครับ ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์เขาเลย จะให้เขากลับไปได้ยังไง
รปภ.นี่เธอเล่นบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ สงสัยผมจะลืมแนะนำตัว ผมทาวินนะครับ เป็นรองประธานของบริษัทนี้
รองประธาน
ถ้าคุณเป็นรองประธาน แล้วใครเป็นประธานล่ะคะ
ฉันนี่ไง ประธานบริษัทนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ป้าขายลูกชิ้น เป็นไปได้ยังไง
คุณป้า
ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะฉันต้องการเลขาที่ดีที่สุด เลขาที่ฉันสามารถไว้ใจเขาได้ไม่คิดดูถูกคนอื่น
ก็หนูไม่รู้ว่าเป็นท่านประธานนี่คะ
ถึงผมจะไม่ได้เป็นรองประธาน คุณแม่ไม่ได้เป็นประธานบริษัท คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้กับใครนะครับ
หนูขอโทษค่ะ
ตาต้าเรื่องเลขาของเราแม่ตัดสินใจแล้วนะว่าจะเลือกใคร
ครับคุณแม่ คุณเฟิร์นครับ
คะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับตำแหน่งเลขาอย่างเป็นทางการแล้วครับ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะ
ท่านประธานคะแต่เฟิร์นมันทำงานไม่เก่งเท่าบีมนะคะ
นี่เธอยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอออกไปเลยนะบริษัทฉันไม่ต้องการคนอย่างเธอ
ท่านประธานคะ
หรือจะให้ฉันเรียกรปภ.มาลากตัวเธอออกไป
ฉันไปก็ได้
นี่หนูฉันรับหนูเข้าทำงานแล้วนะตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ค่ะหนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand